นินจาทั้งสี่คนวิ่งหนีออกมาจนมาพบกับทางตัน อังโกะจึงใช้คาถาอัญเชิญ ใช้งูยักษ์จนออกมาจากถ้ำได้ เช้าแล้วเรือขนเงินกำลังตกอยู่ในอันตราย นินจาทั้งสี่จึงใช้เรือเล็กรีบไปทันที เรือขนเงินที่กำลังรอพวกนินจาโคโนฮะอยู่ก็มีจดหมายส่งมาว่าได้จัดการไคมะไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วจึงออกเดินทาง นินจาทั้งสี่มาที่ท่าเรือก็ไม่เห็นเรือขนเงินที่ออกจากท่าไปแล้ว เรือขนเงินออกทะเลมาได้สักพักก็มีบางอย่างอยู่ที่ใต้ท้องเรือ มันตรึงหางเสือเอาไว้ทำให้เรือไม่สามารถบังคับทิศทางได้ทำให้เรือชนกัน อามาจิก็เปิดเผยตัวตนพร้อมกับปีศาจทะเลไคมะ โยโรอิที่อยู่บนโขดหินก็ใช้วิชามารคาถาพันนรก ถล่มเรือที่นี่จนไฟไหม้ ลูกเรือจำต้องสละเรือโดดลงทะเล ต่อด้วยใช้กระแสน้ำวนดูดลูกเรือที่อยู่ในทะเลให้จมลงไป ชิโนะก็มาขวางเอาไว้ คู่ต่อสู้ของแกคือฉัน อิโนะช่วยลูกเรือขึ้นมาจากทะเล อังโกะกับนารูโตะอยู่บนเรือ อิซาริบิก็พานารูโตะลงทะเล ลากจมดิ่งลงไป นารูโตะใช้คาถาเงาแยกร่างเบี่ยงเบนความสนใจอิซาริบิจนตัวเองขึ้นมาเหนือผิวน้ำได้ นารูโตะพยายามเกลี้ยกล่อมอิซาริบิจึงตบหน้าไปหนึ่งที ความรู้สึกของพี่น่ะ ผมรู้ว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน อามาจิโยนขวดควันใส่อังโกะ เธอก็สลบลง เขาก็มาหานารูโตะกับอิซาริบิที่ไม่ยอมจัดการนารูโตะสักที เขาก็แปลงร่างเป็นร่างสมบูรณ์เพื่อการต่อสู้ที่ปรับปรุงมาจากอิซาริบิ เขาพ่นน้ำใส่เธอบอกให้ถอยไป อามาจิอุตส่าห์ปล่อยให้อิซาริบิที่ตั้งใจจะชำแหละแล้วเอามาใช้เป็นวัตถุดิบในการทดลองได้มีชีวิตอยู่อย่างน่าสมเพชแล้วแท้ๆแต่ดันไร้ประโยชน์สิ้นดีนารูโตะพุ่งไปโจมตี เขาโดนสวนกลับมาอย่างง่ายดายจึงใช้คาถาเงาแยกร่างเข้าไปโจมตีพร้อมกัน แต่ก็โดนสวนกลับมาได้อีกครั้ง นารูโตะก็ยังคงโจมตีอีกครั้ง คราวนี้เขาโดนคาถาน้ำวิชาปืนใหญ่แรงดัน แต่นารูโตะก็ยังคงไม่ยอมแพ้จนกว่าจะเอาพี่สาวกลับมา เอาหัวโขกเข้าไป ก็โดนสวนกลับไปอีกครั้ง อามาจิก็ใช้คาถาอัญเชิญอุมิโบสึปีศาจน้ำทะเล มันจับนารูโตะเข้าไปในตัวของมัน นารูโตะกำลังจะจมน้ำ อังโกะกระโดดเข้าไปช่วย แต่ก็เด้งออกมา แล้วนารูโตะก็หมดสติลง ในนิมิตนารูโตะเห็นจิ้งจอกเก้าหางแสยะยิ้มให้ มันได้มอบจักระสีแดงให้กับนารูโตะ นารูโตะเบ่งพลังจนอุมิโบสึระเบิดแตกออก อังโกะบอกกับอิซาริบิว่านารูโตะก็เป็นเหมือนเธอนั่นแหละ ในตัวของนารูโตะมีปีศาจจิ้งจอกเก้าหางที่อาละวาดในหมู่บ้านถูกผนึกไว้อยู่ นั่นทำให้ช่วงหนึ่งที่ทุกคนต่างต่อว่าเขาว่าเป็นปีศาจ แต่ถึงอย่างนั้นหมอนั่นก็พยายามเพื่อให้ทุกคนยอมรับในตัวเขา นารูโตะเตรียมต่อสู้กับอามาจิ แล้วตอนนี้ก็จบลง